สวัสดีครับสำหรับวันนี้ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสอง นะครับของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับเป็นการแสดงวิธีหาผลคูณและตอบในรูปอย่างง่ายนะครับนักเรียนมาดูกันเลยนะครับข้อที่หนึ่ง สิบสองส่วนสามสิบหกคูณด้วยสี่สิบห้าส่วนสิบแปดนะครับ อันดับแรกนักเรียนเขียนมาเลยนะครับสิบสองส่วนด้วยสามสิบหก คูณกับสี่สิบห้าส่วนสิบแปดนะครับนักเรียนก็ใช้หลักการนั่นก็เลยบนคูณบนแล้วก็ล่างคูณล่างนะครับหรือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับนักเรียนก็จะได้สิบสองคูณกับสี่สิบห้า ทั้งหมดส่วนด้วย สามสิบหกคูณกับสิบแปดนะครับอ่าทีนี้นักเรียนมาดูนะครับการตัดทอนยังไงให้มันอยู่ในรูปแบบอย่างง่ายและให้ได้คำตอบ ง่ายๆนะครับ นักเรียนมาดูการตัดทอนนะครับก็คือการไปหารนั่นเองนะครับหารหารยังไงครับหารในแนวไหนนะครับคุณครูเคยสอนไปแล้วนั่นก็คือหารในแนวทะแยงนะครับทะแยงแล้วก็หารใน แนวตรงนะครับแนวตรงก็คือตัวนี้นะครับหารลงในตัวนี้นะครับ เราก็จะตัดทอนกันได้ตรงนี้นะครับอ่ะเราตัดทอนยังไงมาดูนะครับ ถ้าเป็นคุณครูนะครับคุณครูก็จะตัด เอาแนวทะแยงนะครับสิบสองกับสิบแปดนั่นก็คือเอาหก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปดตรงนี้ก็ได้แล้วนะครับต่อไปสี่สิบห้ากับสามสิบหกคุณครูก็จะได้ เก้า สี่ สามสิบหกนะครับแล้วก็เก้า ห้า สี่สิบห้านะครับ คุณครูก็จะได้สองนะครับสองคูณกับห้านะครับแล้วก็สี่คูณกับสามนะครับ อันนี้เราก็จะมาเขียนตรงนี้นะครับสองคูณกับห้า ส่วนด้วยสี่คูณกับสามเท่ากับ สิบส่วนสิบสองนะครับตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะครับเพราะว่ายังมีการตัดทอนได้อีกนะครับนั่นคือเลขคู่เลขสิบกับสิบสอง นักเรียนสามารถ เอามาหารได้อีกนะครับ นักเรียนสามารถเอามาหารกับ สองได้อีกนะครับนักเรียนก็เอามาหารสองเลยนะครับสิบก็หารสอง สิบสองก็หารสองเท่ากับ ห้าส่วนหกนะครับนักเรียนสามารถตอบได้เลยนะครับตอบ ห้า ส่วนหกนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปถ้านักเรียนยังไม่รู้ว่าตัดทอนเป็นยังไงนะครับนักเรียนดูใหม่นะครับ นักเรียนดูใหม่เลยนะครับกลับมาดูใหม่ กลับมาดูใหม่ถ้านักเรียนสงสัยว่าสาม สี่มาจากไหนห้ามาจากไหนนะครับนักเรียนดูดีๆเลยนะครับสิบสองคูณกับสี่สิ สิบห้า ส่วนด้วย สามสิบหก คูณกับ สิบแปด นักเรียนก็ เอาตัว ที่นักเรียนจะตัดทอนนั่นคือ สิบสอง กับ สิบแปด นะครับ เอามาคิดข้างนอกเลย เอามาหารสั้นครับ สิบสอง กับ สิบแปด อะไรที่หาร สิบสอง กับ สิบแปด ลงตัวนั่นก็คือ ถ้าคุณครูจะรัดเลยคุณครูก็เอาหกนะครับ หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด คุณครูก็จะได้คำตอบแล้วนะครับ นั่นก็คือ สิบสอง ครูก็จะตัดเป็นสอง แปด สิบแปด ครูก็จะตัดเป็นสามนะครับ ต่อไปคุณครูก็จะเอา สามสิบหก กับ สี่สิบห้า นะครับ เอ๊ะ อะไรนะที่มันคูณกันแล้วหารกันแล้วลงตัวนะครับ นั่นก็คือ เก้า เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า ครูก็จะได้คำตอบแล้วนะครับ สามสิบหก ครูก็จะตัดเป็นสี่ สี่สิบห้า คุณครูก็จะตัดเป็นห้านะครับ ทีนี้นะครับนักเรียนก็จะได้คำตอบแล้วนะครับ ได้คำตอบแล้วนะครับ หรือนักเรียนยังตัดได้อีกนะครับ สอง สอง กับ สี่ ตรงนี้นะครับ สามารถตัดได้ก็คือเอาไปหารกับสองนะครับ หารกับสอง นักเรียนก็จะได้ตรงนี้เท่ากับสอง ตรงนี้เท่ากับหนึ่งนะครับ นักเรียนก็จะได้หนึ่งคูณกับห้า แล้วก็สองคูณกับสามนะครับ หนึ่งคูณกับห้า แล้วก็สองคูณกับสาม เท่ากับ ห้าส่วนหกนะครับ นักเรียนสามารถตอบได้เลยนะครับ ห้า ส่วนด้วยหกนะครับ นี่คือคำตอบ สุดท้ายนะครับของข้อหนึ่ง อ่า ต่อไปข้อที่สองนะครับ ก็คือ สิบ ส่วน ยี่สิบห้า นะครับ คูณกับ สามสิบห้า ส่วน ยี่สิบแปด นะครับ เหมือนเดิมครับ นักเรียนก็เอาเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วนนะครับ นักเรียนก็จะได้ สิบ คูณกับ สามสิบห้า นะครับ ส่วนด้วย ยี่สิบห้า คูณกับ ยี่สิบแปด นะครับ ทีนี้นักเรียนตัดทอนกันได้เลยนะครับ ตัดทอนยังไงนะครับ นักเรียนเอาไปหารเลยนะครับ ก็จะ แนวทะแยงนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบห้า กับ สามสิบห้า นะครับ นักเรียนก็เอาห้ามาตัดเลย ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า เจ็ด สามสิบห้า ทีนี้ ยี่สิบห้า นักเรียนก็จะตัดเป็นห้านะครับ สามสิบห้า นักเรียนก็จะตัดเป็นเจ็ด ต่อไปนะครับ สิบ กับ ยี่สิบแปด นะครับ นักเรียนก็เอา สองนะครับ สอง ห้า สิบ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด นะครับ นักเรียนก็จะได้ สิบ เป็นห้า ยี่สิบแปด เป็น สิบสี่ ทีนี้ในแนวเฉียงเราตัดกันแล้วนะครับ ต่อไปแนวตรงนะครับ ยังตัดกันได้ ห้า กับ ห้า สามารถตัดกันได้นั่นก็คือ ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ สามารถเอาหนึ่งมาตัดได้เลยนะครับ เป็น ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ต่อไปแนวตรงตรงนี้ เจ็ด กับ สิบสี่ ก็เหมือนกันครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ นักเรียนก็จะได้ หนึ่ง คูณ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง หนึ่งคูณสองเท่ากับสองนะครับ นักเรียนก็สามารถตอบได้เลย นั่นก็คือหนึ่งส่วนด้วยสองนะครับ นี่คือคำตอบสุดท้ายของข้อสองนะครับ ต่อไปนะครับ นักเรียนมาดูข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม แปดส่วนเก้าคูณกับสิบหก ส่วนสิบเอ็ดนะครับ เท่ากับ เศษคูณเศษและก็ส่วนคูณส่วน หรือบนคูณบนล่างคูณล่างนั่นเองนะครับ แปดคูณกับสิบหกส่วนด้วย เก้าคูณกับสิบเอ็ดนะครับ ดังนั้นนะครับนักเรียนจะตัดนะครับ ตัดยังไงนะครับก็คือ ตัดทอนนะครับแปดกับสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็เก้ากับสิบหกนะครับ แปดกับสิบเอ็ดนักเรียนสามารถตัดกันได้ไหมครับ เอาสอง สองมาตัดก็ไม่ได้สองคูณอะไรไม่รู้ว่าได้สิบเอ็ดนะครับ ดังนั้นเราตัดไม่ได้ ต่อไปเก้ากับสิบหก สาม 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 เก้า สามคูณอะไรได้สิบหกไม่มีนะครับ ดังนั้น ไม่สามารถตัดกันได้นะครับ นักเรียนก็เอา มาคูณกันได้เลยนะครับแปดคูณกับสิบหกนะครับ นักเรียนก็คิดเลย สิบหกคูณแปดนะครับแปด หก สี่ สิบแปดใส่แปดทดสี่ แปด หนึ่ง แปดบวกอีกสี่เป็นสิบสองก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดแล้วเก้าคูณกับสิบเอ็ดนักเรียนก็ได้เก้าสิบเก้านะครับ นักเรียนตอบได้หรือยัง ยังตอบไม่ได้นะครับ นักเรียนมันเป็นเศษเกินอยู่ นักเรียนสามารถทำให้เป็น เป็นจำนวนคละได้ก็เอา เก้าสิบเก้านะครับไปหารกับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับก็จะได้เก้าสิบเก้าคูณหนึ่งเท่ากับเก้าสิบเก้าลบกันก็จะเหลือ แปดลบเก้าไม่ได้ยืมหน้ามาสิบก็จะเป็นสิบแปดนะครับตรงนี้ก็จะเหลือ สิบเอ็ดนะครับสิบแปดลบ เก้าก็จะเป็น เก้านะครับสิบเอ็ดลบเก้าก็จะเหลือสองนะครับดังนั้นเราจะได้เศษคือสิบเก้านักเรียนก็เอามาเขียนก็คือหนึ่ง เศษยี่สิบเก้าส่วนเก้าสิบเก้านะครับนักเรียนสามารถตอบได้เลยนะครับ ตอบนะครับหนึ่ง เศษยี่สิบเก้า ส่วนด้วยเก้าสิบเก้านะครับ อันนี้เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปดูข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่นะครับ สิบห้าคูณกับ สิบห้า เอ้ย ต่อไปข้อที่สี่นะครับ ก็คือ สิบห้า ส่วน ยี่สิบเอ็ด คูณกับ สาม ส่วน เจ็ด นะครับ นักเรียนก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลยนะครับ ก็คือ สิบห้า คูณ สาม ทั้งหมดส่วนด้วย ยี่สิบเอ็ด คูณ เจ็ด นะครับ นักเรียนสามารถตัดทอนได้เลยนะครับ สาม กับ ยี่สิบเอ็ด ก็ สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อไป สิบห้า กับ เจ็ด นะครับ ไม่สามารถตัดทอนกันได้นะครับ นักเรียนก็จะได้คำตอบเลยนะครับ นั่นก็คือเอา สิบห้า นะครับ มาคูณกับ หนึ่ง ส่วนด้วย เจ็ด คูณ เจ็ด นะครับ ก็จะเท่ากับ สิบห้า เจ็ด เจ็ด ก็เป็น สี่สิบเก้า นะครับ สี่สิบเก้า นะครับ ทีนี้ตอบได้เลยนะครับ ตอบเป็นเศษส่วนต่ำๆได้เลยนะครับ ก็จะเป็น สิบห้า ส่วนกับ สี่สิบเก้า นะครับ เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ อ่า ต่อไปนะครับนักเรียนมาดูข้อที่ห้านะครับ สิบเก้า ส่วนกับ สามสิบสาม คูณกับ สิบเอ็ด ส่วนกับ เจ็ดสิบหก นะครับ นักเรียนก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลยนะครับ ก็จะเป็น สิบเก้า คูณกับ สิบเอ็ด ทั้งหมดส่วนด้วย สามสิบสาม คูณกับ เจ็ดสิบหก นะครับ ต่อไปนักเรียนก็มาตัดทอนนะครับ ตัดทอนยังไงนะครับ ก็ตัดทอนในแนวกากบาทนะครับ ก็จะเป็น สิบเอ็ด ตัดกับ สามสิบสาม นะครับ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สาม เป็น สามสิบสาม นะครับ ต่อไป สิบเก้า กับ เจ็ดสิบหก สิบเก้า คูณอะไรได้ เจ็ดสิบหก ก็คือ สิบเก้า คูณกับ สี่ นะครับ สี่ เก้า สามสิบหก ใส่ หก ทด สาม สี่ หนึ่ง สี่ บวกอีก สาม เป็น เจ็ด นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ สิบเก้า หนึ่ง สิบเก้า สิบเก้า สี่ เป็น เจ็ดสิบหก นะครับ ดังนั้นนักเรียนก็จะได้คำตอบของข้อนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง คูณ หนึ่ง ส่วนด้วย สาม คูณ สี่ นะครับ หนึ่ง คูณ หนึ่ง นักเรียนก็จะได้ หนึ่ง สาม คูณ สี่ นักเรียนก็จะได้ สิบสอง นักเรียนก็ตอบได้เลยนะครับ ตอบ หนึ่ง ส่วน สิบสอง นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบสุดท้ายของข้อที่ ห้า นะครับ นักเรียนมาดูต่อไปเป็นข้อหกนะครับ ยี่สิบเจ็ด ส่วนกับ หกสิบห้า คูณกับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ส่วนกับ แปดสิบเอ็ด นะครับ เท่ากับนะครับ ก็คือเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนักเรียนก็จะได้ ยี่สิบเจ็ด คูณกับ หนึ่งร้อยสี่สิ สิบสาม ทั้งหมดส่วนด้วย หกสิบห้า คูณกับ แปดสิบเอ็ด นะครับ การตัดทอนนะครับ นักเรียนดึงออกมาตัดทอนด้านนอกได้เลยนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด กับ แปดสิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด กับ แปดสิบเอ็ด นะครับ นักเรียนค่อยๆหาคำตอบไปนะครับ นั่นก็คือเอา สาม นะครับ ก็จะได้ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด นะครับ สาม สอง หก สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ต่อไปก็เอา สาม มาได้อีกครับ สาม สาม เก้า สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด เหลือ สาม กับ เก้า ยังได้ต่อนะครับ นักเรียนก็จะได้ สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า นะครับ นี่คือคำตอบของการตัดทอนของ ยี่สิบเจ็ด นักเรียนก็จะได้ หนึ่ง ยี่สิบเจ็ด สาม นักเรียนก็จะได้ แปดสิบเอ็ด อันนี้นะครับ ต่อไปในเฉียงของ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กับ หกสิบห้า นะครับ นักเรียนเอาแม่อะไรเอ่ย เอาแม่ สิบสาม นะครับ แม่ สิบสาม สิบสาม คูณอะไรแล้วได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นั่นก็คือ สิบสาม คูณ สิบสาม คูณกับ สิบเอ็ด นะครับ หนึ่ง คูณ สาม ได้ สาม หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง หนึ่ง คูณ สาม ได้ สาม หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง รวมกันแล้วนะครับ ก็จะได้ สาม สี่ หนึ่ง นะครับ นักเรียนก็จะได้ สิบสาม คูณ สิบเอ็ด สิบสาม คูณอะไรได้ หกสิบห้า นั่นก็คือ สิบสาม คูณ ห้า นั่นเองนะครับ สิบสาม คูณ ห้า ได้ หกสิบห้า นักเรียนก็จะได้คำตอบ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตัดเป็น สิบเอ็ด หกสิบห้า นักเรียนตัดเป็น ห้า นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนักเรียนก็มาเอาตัวเลขมาคูณกันเลยนะครับ นักเรียนดูว่าตัดกันได้อีกหรือไม่นะครับ ตอนนี้ตัดกันไม่ได้แล้วนะครับ ตัดกันไม่ได้แล้ว นักเรียนมาดูตรงนี้นะครับ มาดูนะครับ นักเรียนก็จะได้ หนึ่ง คูณกับ สิบเอ็ด นะครับ ส่วนด้วย ห้า คูณกับ สาม นะครับ นักเรียนก็จะตอบเลยนะครับ สิบเอ็ด ส่วน สิบห้า นะครับ เป็นรูปแบบอย่างง่ายแล้วนะครับ นักเรียนก็เขียนเลขไทยนะครับ สิบเอ็ด ส่วนกับ
พี่กายสอน
สิบห้า นะครับ นี่คือคำตอบของข้อ หก นะครับ วันนี้คุณครูก็นำเสนอนะครับ แบบฝึกหัดของชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะครับ เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ